สวัสดีครับ ผมเสียสาคนหากินไก่เขียดครับผม
อืม
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่สวนกีวีนะครับ
อืม
พามาเบิงกีวี เขาก็จะมาคัดเกรดนะครับผมหรือเป็นการ มันดกโพดเขาก็ต้องเด็ดออกพี่น้องนะครับผมเขาเอ่นว่าเป็นการดีรุ่นนะครับผม
อืม
พี่น้อง ไปเบิ่งนะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นกีวีนะครับ ลูกแบบนี้นะครับผมก็จะตลาดเขาก็ต้องการนะครับ นี่พี่น้อง นี่นะครับผม หน่วยที่มันบ่งามนะครับผมก็จะเด็ดออกพี่น้อง คือมันดกขวด เขาก็จะบ่เอาไว้นะครับ มันจะแย่งปุ๋ยกันพี่น้อง มันจะหน่วยบ่ใหญ่นะ หน่วยน้อยๆเขาก็เด็ดออกนะครับ เพื่อบ่ให้มันแย่งปุ๋ยกัน ว่ากีวีนี่ถ้ามันเป็นเต็มที่นะครับผม มันจะเป็นสามทางนะครับผมมันจะเป็นสามหน่วยอยู่ช่อเดียวกันนะครับ เนี่ยเอาเด็ดออกพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่นะครับผมมันจะเป็นช่อเดียวนะครับช่อเดียวมันจะเป็นสามหน่วยอย่างเงี้ย เนี่ย เขาก็จะเด็ดออกนะครับเอาให้มันเหลือช่อละหน่วยนะครับผม ถ้าหน่วยมันบ่งามเขาก็จะบ่เอาไว้นะครับผมมันก็จะมี เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ช่อหนึ่งมันจะมีสามหน่วยนะครับ ก็จะเหลือไว้หน่วยหนึ่ง เพื่อบ่ให้มันแย่งอาหารกันนะครับผม ถ้ามันบ่มีหมากอีหลีเราก็เอาไว้ จั่งซี้ก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ นะครับ จะเด็ดออก จะมากับทีมงานนะครับผมทีมงาน4คนวันนี้
สวัสดีครับ
พร้อมขอนแก่นนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไป
ป่านี่ก็จะเป็น ป่าหลายปีแล้วนะครับผมก็จะมีทั้งต้นตายต้น ยั่ง ปะปนกันไปนะครับผมต้นก็จะห่างๆบ่ใคร นั่นปานใด นี่พี่น้อง ก็จะลิออก บ่ให้มันหลายจนเกินไปนะครับ มันหน่อยมันหน่อยก็เอาออกนะครับผม พี่น้อง หน่วยบ่สมบูรณ์นะครับเราจะเอาออก ปีนี้ก็บ่ค่อยดกปานใดพี่น้อง ครับ ปีนี้บ่ค่อยดกปานใดตัว มันเป็น อากาศ สภาพอากาศบ่ได้บ่มันจั่งใดบุก็บ่รู้นะครับ ก็จะเป็นกิ่งหนึ่งนี่มันจะมีวัง5-6หมาก7หมากนะครับผม เนี่ยกิ่งหนึ่งนี่มันออกมาจาก งามันเนี่ย มันสิงาออกมาใหม่นะครับ มันสิโผล่มาใหม่มันจะเป็น หลายหมาก เราก็จะเด็ดไว้ ให้มันเหลือบาง4-5หมากนะครับผม ว่าปีนี้มันบ่ค่อยดกเราก็จะเหลือไว้หลายแหน่ นี่พี่น้อง มันดกโพดนะครับ ประมาณนี้พี่น้อง หมากบ่งามเราก็ออก มันจะเป็นแปะๆซุมมันแปะๆเราก็จะเอาออกนะครับ กิ่งหนึ่งนี่ มันก็จะมีบาง4หมาก5หมากนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้ครับว่าบ่ดกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ นี่ครับ เนี่ยหมากแบบนี้ตลาดเขาบ่ต้องการนะครับผม มันบ่งามนะครับ มันเป็นผ่าแบ่งครึ่งผ่า กลาง ตลาดเขาบ่ต้องการ เราก็เบิ่งหน่วยที่มันลีบๆครับผม หน่วยที่มันน้อย มันบ่ใหญ่นะครับผม บ่สามารถที่สิเจริญเติบโตได้ เราก็เด็ดออกนะครับ นี่หน่วยแบบนี้ เอาไว้จั่งซี้ก็ได้พี่น้อง บ่เป็นหยังนะครับ ผลไม้อื่นๆคือกันพี่น้อง ถ้าสมมุติว่ามันดกโพด เราก็สามารถเด็ดออกได้นะครับผม ส่วนใหญ่บ้านเราจะบ่ค่อยเด็ดนะครับผม มีเท่าใดเท่านั้น บักม่วง บ่ว่าสิเป็นบักม่วงคือกัน สามารถเฮ็ดได้คือกันพี่น้องนะครับ ม่วงบักลำไยหมู่นี้นะครับ ถ้ามันหน่วยบ่ใหญ่ เราก็หาบันได หาหยังก็ได้ ขึ้นไปริออก ขึ้นไปเด็ดออกนะครับ สามารถเฮ็ดได้คือกันพี่น้อง แล้วเราเด็ดปุ๊บ เราก็ฉีดฮอร์โมนให้มันนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆว่ามันบ่ห่วงพี่น้อง มันสิบ่ห่วง เฮ็ดให้มันบ่ห่วง บ้านเราเขาเอิ้นมันห่วงบ่ พอเรามาเด็ดปุ๊บนี่ มื้อสองมื้อเราก็มาฉีดฮอร์โมนให้มันนะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับผม ที่ได้มาเรียนรู้นะครับ ที่ได้มาเฮ็ดสวนแบบนี้นะครับผม ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆของเกษตรกรนะครับผม ก็จะเป็นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปนำนะครับผม ไป ประยุกต์ใช้กับบ้านเฮานะครับผม นี่ ซุมที่บ่สมบูรณ์เราก็ได้เด็ดออก
หนา หนาอีหลี
พี่น้อง
หนา หนา หนา
นี่นะครับ ว่าการ พืชผลนะครับพืชผลนี่สามารถเฮ็ดได้ แบบนี้นะครับผม สามารถเฮ็ดได้เลยนะครับผม ถ้ามัน เกิดออกมานี่มันดกโพดเราสามารถเด็ดออกได้เลยนะครับผม ช่วงที่มันบ่ทันใหญ่นะครับ คือหมาก ผลผลิต เราก็จะได้ 100% นะครับผม
อืม
อะไรที่มันบีบ แอดกันเราก็จะออก นี่ครับ อายุของเขาก็จะประมาณ 4 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะครับ คือ5 อาทิตย์เดือนหนึ่งกับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับผมอายุของกีวีนะครับจากเริ่มที่การเป็นดอกมา ประมาณนี้นะครับผมได้หน่วยซ้ำนี้พี่น้อง นี่ครับได้หน่วยประมาณนี้นะครับ ประมาณ2 นิ้วนะครับผม ขั้นใส่ก็จะประมาณ38 36 ถึง 38นะครับผมนี่
อืม
ใส่ประมาณนี้
ไป
ครับทีมงานก็ได้บ่ตอก
<laughs> เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
บ่ตอกกับ บ่ปอนเด้อพี่น้องนะครับผม
เอาอีกแล้วพี่น้อง
หนุ่มโคราช หนุ่มโคราชบาดเจ็บมาเสียสัตว์เสียโซนะครับ
อ่า <laughs>
มา ก็ดีรุ่นกีวีนี่แหละครับผม
ดีรุ่นดีรุ่น
เบื้องข้างนอกเขาจะเห็นแต่ใบมันพี่น้อง ถ้าเบื้องข้างในก็จะเห็นหมากมันอันนี้ก็จะเป็นต้นผู บ่มีหน่วยนะครับมีแต่ดอก นี่ช่อดอกมันจะเป็น นี่นะครับ มันแห้งแล้ว นี่พี่น้อง ช่อดอกมัน ครับผมเบานิดหน่อย นิดหน่อยก็ทำหน้าที่นะครับดีรุ่นคือกันพี่น้อง นี่คือเขาเด็ดถิ่มนะครับ หมากบ่ได้ คุณภาพแล้วก็บ่ได้ใส่เขาก็เด็ดถิ่ม นะครับผมมันดกเกินไปนะครับผม ก็จะเด็ดออก เห็นไหมครับเบ้านิดหน่อย
ครับครับ โตแล้วครับ ไม่ใช่โตครับ
ก็ต้องฟังทั้งพุ่นก็เป็น หัวหน้าป่าหมดกับพี่ยาวชัยภูมินะครับผม
เอาดิโอ้ตาที่สามมั้ง
ก็จะจงไว้ประมาณ3 ถึง 4หน่วย5หน่วยได้นะครับคันมันหน่วยใหญ่เขาก็จะจงได้นะครับกิ่งหนึ่ง เนี่ยกิ่งเนี่ย หน่วยมันงามนะครับหน่วยใหญ่หน่วยงามเนี่ย จงขึ้นมา1 2 3 4 4หน่วยนะครับ กิ่งอะไรกิ่งมัน คือหน่วยแบบนี้นะครับ มันบ่สมบูรณ์นะครับผม คือ ทางลูกค้าเขาบ่ต้องการนะครับ ก็จะได้ถิ่มไปเลย นะครับผม จะได้เวลานะครับ เลิกงานนะครับผม ปลาใหญ่เติบพี่น้องนะครับ วันนี้เขาก็โซโล่ได้หลายร่องเติบ22 20 21ร่องนะครับมื้อนี้4คนนะครับผม
ขอตะบอยตะเกียนี้
โอ้ บ่โลกคิดไปนั่นดอก
ถามว่ามีวัสลีนบ่
คอยกับมีต้องหลอด
เอาน้ำมันผืดเลยใส่
น้องใหม่นะครับ ใหม่เข้ามาใหม่
เอากล่องแง่เบอร์นานใช่ไหม
ฟุกโคราช
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ
เออ
ป้อมขอนแก่น
ผม
บายบาย
บ๊ายบายนะครับผม
ว่านี่ไหม
คืออยู่บายๆนะ